สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มี กิจไทยอินเวอร์เตอร์นะครับ power หกร้อย วัตต์ นะครับ ตัวนี้ รับไฟ input ที่ สิบจุดห้า โวลต์ถึง ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็ ส่งมาหลายวันเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจาก พัสดุ ขนส่งนะครับ ขนส่งพัสดุเนี่ย ล่าช้านะครับ ส่งมาหลายวันเลยกว่าจะเอามาส่งให้นะครับ ก็อยู่แถวแถวปทุมธานี กรุงเทพอะไรแถวแถวนี้เองตัวนี้นะครับ แต่ว่า สี่วันเลยนะครับ ก็ถือว่าช้ามากนะครับ ตัวนี้ส่งมาด้วยอาการ เปิดติด เขาบอกมานะครับ ลูกค้าบอกมาว่าเปิดติด แต่ว่าในฝั่งของ เอ ซี ยกเบรกเกอร์แล้วทิปตลอดเวลานะครับ นั่นหมายความว่าน่าจะมี มอสเฟต ช็อตนะครับ ก็เดี๋ยว ในฝั่งของ ดี ซี ไม่ test นะครับ test ในฝั่งของ เอ ซี เลยนะครับ ว่ามันทำไมถึงทิปนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่นะครับ หลอดไฟติดนะครับ นี่คือปลั๊ก test นะครับ ถ้ามีการช็อตอยู่ที่ในตัวเครื่องหลอดไฟจะติดนะครับ เหมือนตัวโหลดตัวหนึ่งนะครับสำหรับหลอดไฟ ก็ถ้าเป็นเบรกเกอร์ก็ทิปนะครับ โอเคก็น่าจะมี มอสเฟต ช็อตนะครับ ในฝั่งของ เอ ซี แต่ว่า ฟิวไม่ขาดนะครับ ฟิวไม่ขาด เดี๋ยวมาดูกันครับ ต้องมาแกะดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไง นะครับ ติดตามชมนะครับ ครับ ก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ตรวจเช็ค นะครับ ก็จะมี มอสเฟต เช็คช็อตอยู่ตัวเดียว นะครับ บริเวณตัวตำแหน่งตัวที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ นี่ไม่ช็อตนะครับ มี มอสเฟต ช็อตอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ มอสเฟต ช็อตอยู่ตัวเดียวจริงๆนะครับ ผมก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ สามสิบ เอ็น เอ็ม หกสิบ เอ็น ดี นะครับ ตัวนี้ สเปค ก็คือ สเปคคือ ยี่สิบห้า แอมป์ หกร้อย โวลต์นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบห้า แอมป์ หกร้อย โวลต์ แต่ นะครับ ผมอยากให้มันทนกว่าเดิม นะครับ ผมจะเอา ยี่สิบ เอ็น หกสิบ ยี่สิบ เอ็น หกสิบ ซี นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ แอมป์ หกร้อย โวลต์ เพื่อนๆจะบอกว่า อ้าว ยี่สิบ แอมป์มันจะทนกว่า ยี่สิบห้า แอมป์ได้ยังไง นะครับ ใช่ สเปคของตัวเก่าเนี่ย มันมันสูงกว่านะครับ คือ ยี่สิบห้า แอมป์ตัวนี้คือ ยี่สิบ แอมป์นะครับ แต่ว่า คุณภาพตัวนี้ดีกว่า นะครับ คือพูดง่ายๆนั่นแหละ ก็คือคุณภาพตัวนี้ดีกว่านะครับ ดีกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ติดมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งเขา ใส่สเปคสูงมา แต่ว่าคุณภาพค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ย ยี่สิบ เอ็น หกสิบ ยี่สิบ แอมป์ หกร้อยโวลต์ ผมเลือกที่ ที่มันมีคุณภาพสูงนะครับ เพื่อเอาไว้ใส่ให้ลูกค้า สำหรับคน ลูกค้าคนที่ผมจะสอบถามก่อนว่าลูกค้าใช้แผงกี่แผง อะไรประมาณนี้นะครับ คือตัวนี้ลูกค้าใช้แผงสามร้อย ยี่สิบวัตต์มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิด สามร้อยยี่สิบ วัตต์สองแผง แต่ว่าทำไม จะบอกว่า สามร้อยยี่สิบ วัตต์สองแผงถึงใส่ได้ สามร้อยยี่สิบ วัตต์มันก็ สามสิบ สี่สิบ โวลต์แล้ว ทำไมใส่เครื่องตัวนี้ได้ ก็ เขาบอกว่าเขาผ่าแผงนะครับ ผ่าแผง ให้มันเหลือประมาณ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ต่อต่อหนึ่งแผง ต่อหนึ่งเซลล์ จะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมผมไม่เข้าใจนะครับ คือผมไม่ไม่ไม่ชำนาญในเรื่องของการ ผ่าแผงอะไรของเขาเนี่ยครับ ผมก็เลยคิดว่าเขาจะต้องใช้งานที่ วัตต์สูงแน่นอนนะครับ วัตต์สูงๆนี่หมายถึงอาจจะถึง สี่ร้อย วัตต์ นะครับ หรือ สี่ร้อย กว่า เพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนมอสเฟตในตัวที่ คุณภาพสูง ไปใส่ให้ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นของลูกค้า บางคนที่เขาบอกว่าเขาใช้แผงเดียวนะครับ สามร้อย กว่า สี่ร้อย วัตต์อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะเปลี่ยนไปให้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ เอาของเดิมไว้อะไรประมาณนี้ เพราะว่าสเปคมันพอรับได้นะครับ คุณภาพมันยังพอรับได้ถ้าแผงเดียวนะครับ ถ้ารันไม่เกิน สามร้อย วัตต์เนี่ยได้สบายสบายนะครับ แต่ว่านี่เขาจะรันที่วัตต์สูงๆ ผมก็เลยต้องขออนุญาตเปลี่ยนทั้งสี่ตัวนะครับ เพื่อความทนทานนะครับ ไม่งั้น ผมว่าไปไม่ถึงเดือนนะครับ กลับมาหาผมอีก เป็นอีกแล้วพี่ช็อตเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนตัวอื่นๆนะครับ หลายๆคลิปที่ผมบอกไปก็คือมันจะมี รุ่นหนึ่งที่หกร้อยวัตต์ Micro Grid ที่มันเป็น มอสเฟต ไม่มีหูอะครับ ทุกรายเลยนะครับที่ติดมาจากโรงงานช็อตทุกราย ตั้งแต่ผมเปลี่ยนเบอร์นี้เข้าไปนะครับ ผมยังไม่เห็นมีใครบอกว่าช็อตอีกแล้ว นานมากนะครับไม่มีเลยนะครับไม่มีกลับมาหาผมเลยนะครับตั้งแต่ผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปให้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวนี้ผมก็เปลี่ยนไปให้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเขาจะใช้ในกำลังวัตต์ที่สูง ก็คงจะต้องใช้ มอสเฟต ที่ดีหน่อยนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนทั้งสี่ตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าเปลี่ยนแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือไม่ติดตามชมนะครับ ครับผมก็ได้เปลี่ยนเอาอุปกรณ์ มอสเฟตนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับ เอาของเก่าออกนะครับมันเสียหนึ่งตัว แล้วก็เอาตัวใหม่เข้าไปนะครับทั้งสี่ตัวเลยนะครับก็เปลี่ยน ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เพื่อให้ความทนทาน มากกว่าเดิมนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้การันตีนะครับว่ามันจะ ทนร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มีโอกาสช็อตได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็น่าจะทนกว่าประมาณนี้นะครับเท่าที่ เคยใช้มาเคยเปลี่ยนมาเดี๋ยวลองเลยแล้วกันนะครับลอง test เลย ว่ามันจะใช้งานได้หรือไม่ อ่าตอนนี้เครื่องเปิดติด run แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูวัตต์กัน ตัวนี้โวลต์มันต่ำนะครับโวลต์ input มันต่ำมันก็ อยู่ประมาณเก้าสิบเก้าวัตต์นะครับ จะ test แค่นี้ก่อนนะครับหนึ่งร้อยวัตต์ มันยังไม่มี sink นะครับก็เดี๋ยว test มากกว่านี้แล้วมันจะช็อตนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับก็ ใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับเครื่องเปิดติดอยู่แล้วนะครับ ของลูกค้าไม่ได้เสียอะไร แต่ว่าเครื่องมันไม่ run มันช็อตนะครับ อันนี้ก็ได้เปลี่ยน มอสเฟต ไปทั้งสี่ตัวนะครับ ก็กลับมาทำงานได้เป็นปกติแล้ว สรุปว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องหาประกอบลง body ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว จะ test ในวัตต์สูงๆกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมประกอบก่อนเดี๋ยวมาตามติดตามชมนะครับ ครับมาดูกันนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วก็ ประกอบ เรียบร้อยแล้วก็มา test นะครับ แต่ผมลอง test ดูเบื้องต้นแล้วนะครับ ตัว power supply ผม มันได้แค่สิบแปดแอมป์นะครับ แล้วคราวนี้ โวลต์ input ของตัวนี้มัน สิบจุดห้า ถึง ยี่สิบแปด โวลต์เท่านั้นนะครับ ผมลองป้อนเข้าไป ยี่สิบห้า โวลต์ run ได้พักหนึ่งไอ้ตัวนี้มันเริ่มอุ่นๆร้อนๆนะครับผมก็เลยลดโวลต์ลงมาแรงดัน ฝั่ง Input นะครับให้เหลือ ยี่สิบสาม โวลต์ นะครับ กระแสที่ สิบแปด แอมป์ ก็เดี๋ยวมาลองเลยนะครับ Input ยี่สิบสาม โวลต์ กระแส สิบแปด แอมป์ จะได้สักกี่วัตต์ ลองดูเลยนะครับ อ่ารันแล้วเดี๋ยวไปดูวัตต์กัน สามร้อยสามสิบสี่นะครับ อ่ามันก็นิ่งอยู่แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันปรับความเสถียรไปแล้วเดี๋ยวผมปิดแล้วเปิดใหม่ สามร้อยสามสิบสี่นะครับเมื่อตะกี้ ปิด เปิด เดี๋ยวดูใหม่นะครับ ขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่คือ เรารันด้วย power supply เนี่ยพอมันขึ้นไปสูงสุดมันจะตัดทันทีเลย ตัดชึบลงมาเลยนะครับ เราต้องดูให้ทันว่ามันขึ้นไปเท่าไหร่ สามร้อย ยี่สิบแปด เห็นไหมครับ มันดึงโวลต์ลงมาเหลือ สิบเจ็ด สิบแปด โวลต์เลย นะครับ กระแสที่ สิบแปด แอมป์ มันจะรันอยู่นิ่งๆแล้วนะครับอยู่ประมาณนี้ สามร้อย กว่าๆนะครับไม่ถึง สี่ร้อย ก็คือถ้าเราจะป้อนไฟที่สูงกว่านี้ โวลต์มันก็จะสูงกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าตัว อุปกรณ์เนี่ย มันจะเริ่มร้อนเพราะว่า ในฝั่งของ Input มันจะ โวลต์สูงนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เข้าสัก ยี่สิบสาม โวลต์กำลังดีนะครับ รันอยู่ที่ สิบแปด แอมป์ โอเคนะครับก็ ประมาณนี้แหละ คงไม่มีอะไรแล้วนะครับมันก็ นี่ผมไม่ได้ปิดนะครับมันก็รันอยู่ตลอดเวลา ก็จบไปนะครับสำหรับตัวนี้ก็คงจะได้แค่นี้นะครับ เพราะว่า โวลต์ในฝั่งขาเข้ามันต่ำนะครับ มันก็เลยผลิตวัตต์ได้แค่นี้ถ้าอยาก ถ้าอยากให้ได้ วัตต์มากกว่านี้แอมป์มันต้องได้เยอะกว่านี้นะครับต้องมากกว่า สิบแปด แอมป์ขึ้นไป ของผมอ่ะ power supply มันสูงสุดได้แค่ สิบแปด แอมป์นะครับมันก็เลยได้แค่ สามร้อย กว่าวัตต์โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็เปลี่ยน มอสเฟตไปทั้งสี่ตัว ก็ไปใช้งาน นะครับปิดงานให้ลูกค้าได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็โอเค คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปใหม่ คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ต้องไปแล้วสวัสดีนะครับ